ยังคงติดตามข่าวสารนะคะ ก่อนใครในจาม Breaking News กับ VJ Cream ค่ะ ช่วงนี้จะพูดถึงจังหวัดต่างๆ กันสักนิดนึงก็แล้วกันหลังจากที่มีการอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เริ่มต้นที่จังหวัดพิษณุโลกช่วงนี้จะเป็นพิษณุโลกเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เมื่อวานนี้จังหวัดพิษณุโลกพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นรายที่ 5 แล้วนะคะ เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 59 ปี แล้วก็เป็นบุคลากรสังกัดมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ มีประวัตินะคะว่าชายรายนี้ไปเฝ้าคุณแม่ซึ่งเข้ารับการรักษาด้วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ และก็มีภาวะการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แล้วก็มากรุงเทพในช่วง 2 เวลาด้วยกันก็คือระหว่างวันที่ 23-25 มีนาคม แล้วก็ช่วง 26-31 มีนาคมก็ไปกับ กรุงเทพพิษณุโลกแบบนี้ ทีนี้เนี่ย คนไข้บอกว่าเขาเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวตลอดเวลานะคะ แล้วก็จากการซักถามผู้ป่วยพบว่าเมื่อกลับมาถึงจังหวัดพิษณุโลกในวันที่ 1 เมษายน ได้เข้ามารับเอกสารที่ตัวเองจะต้องทำงานนะคะ ในมหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อนำกลับไปทำงานที่บ้าน หลังจากนั้นอยู่บ้านตลอดเวลา ผู้ป่วยเริ่มมีอาการไข้ปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็ไอตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน จนกระทั่งทราบข่าวจากญาติว่าผลการตรวจเชื้อโควิด -19 ของคุณแม่ของเขาเป็นผลบวก ก็คือติดเชื้อนะคะ โดยคุณแม่เนี่ยไม่มีประวัติเดินทางไปสถานที่เสี่ยง แต่ระหว่างพักรักษาตัวในโรงพยาบาลมีอาการหอบเหนื่อย และผลฟิล์มเอ็กซเรย์พบว่าปอดติดเชื้อ จึงมีการส่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของคุณแม่ และเมื่อทราบผลจากการตรวจเชื้อของคุณแม่ จึงได้แจ้งไปให้ผู้ป่วยทราบนะคะทำให้ผู้ป่วยเข้ามารับการตรวจรักษาก็คือ พอรู้ว่าคุณแม่ตัวเองติดโควิด แล้วตัวเองไปใกล้ชิดกับคุณแม่ พี่ผู้ชายรายนี้ที่เป็นคนป่วยรายที่ 5 เนี่ยนะคะ ก็มีการไปรับการตรวจรักษาโรคณโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรในวันที่ 5 เมษายน โดยทางศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด 2019 ของมหาวิทยาลัยนเรศวร มีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็มีการระบุนะคะบอกว่าอย่างแรกเลยผู้ป่วยรายนี้ได้รับการตรวจโควิด -19 จากห้องปฏิบัติการมีผลเป็นบวก คือผู้ป่วยรายนี้พบเชื้อโควิด -19 นะคะ และขณะนี้ทีมแพทย์ได้ให้การรักษาด้วยยาต้านเชื้อไวรัสและยาต้านเชื้อมาลาเรีย ตามแนวทางมาตรการอาการของผู้ป่วยนะคะ ขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่มีความรุนแรง สามารถหายใจได้เอง โดยไม่ต้องมีการให้ออกซิเจนใดๆ แล้วก็ข้อ 2 ก็คือในส่วนของภรรยาของผู้ป่วยและบุคลากรที่สัมผัสกับผู้ป่วยอีกจำนวน 2 ราย ทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรทราบรายชื่อทั้งหมดแล้วนะคะ และอยู่ระหว่างขั้นตอนของการสอบสวนโรค ซึ่งทั้งหมดอยู่ในข่ายที่ต้องเฝ้าระวัง และได้ดำเนินการเฝ้าระวังตามมาตรฐานแล้ว ส่วนบุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ หลายคนกังวลว่าตัวเองจะติดไหม ฉันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็บอกว่าบุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยนเรศวรที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในข้อ 2 โดยตรง คือไม่ได้เป็นภรรยาแล้วก็ไม่ได้เป็นบุคลากรที่สัมผัสกับผู้ป่วยรายนี้ก็ไม่ต้องวิตกกังวลเพราะว่าผู้ป่วยรายนี้เข้าไปเอางานที่ห้องของตัวเองแล้วก็เดินทางกลับเลย เพราะฉะนั้นในส่วนของอาคารต่างๆก็มีการพ่นยาฆ่าเชื้อตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกังวล เพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าจะมีการอัปเดตอะไรไหมสำหรับผู้ป่วยรายนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเรื่องราวที่เมื่อวานนี้ที่วัดเนินมะเกลือตำบลท่าหมื่นรามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเช่นเดียวกัน นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมคณะนะคะ เดินทางมาแสดงความเสียใจและให้กำลังใจกับครอบครัวของนางทองใสเศษสูงเนินเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะซึ่งคุณทองใสเนี่ยนะคะก็เสียชีวิตด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกขณะปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านคัดกรองป้องกันโควิด -19 ที่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านหน้าวัดเนินมะเกลือเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาโดยขณะที่นางทองใสปฏิบัติหน้าที่อยู่เกิดอาการปวดหัวรุนแรงอยู่ที่เวรปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันผู้ที่อยู่เวรปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันก็ได้มีการให้ความช่วยเหลือนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลวังทอง ก่อนเคลื่อนย้ายนำส่ง รักษาอาการเร่งด่วนที่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกเพื่อทำการเอ็กซเรย์สมองแล้วก็ให้การช่วยเหลืออย่างสุดกำลังความสามารถแต่ทางทีมแพทย์ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตนางทองใสเอาไว้ได้ก็แน่นอนค่ะว่าสร้างความเสียใจให้กับกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ประชาชนทุกคนที่ทราบข่าวเป็นอย่างมากเพราะว่าผู้ป่วยรายนี้หรือว่าคุณทองใสก็ทำงานแบบว่าตลอดเวลานะคะคือพยายามที่จะ ช่วยเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 อย่างเต็มที่โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้มีการกล่าวแสดงความเสียใจกับสามีแล้วก็ลูกของนางทองใสพร้อมทั้งขอบคุณในความเสียสละจิตอาสาปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคมอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้จัดส่งความช่วยเหลือตามระเบียบราชการทุกช่องทางและยกย่องให้นางทองใสเศษสูงเนินเป็นฮีโร่ของจังหวัดพิษณุโลกพร้อมทั้งได้มอบเงินช่วยเหลือทำศพให้กับครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นขอขอบคุณแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะขอบคุณมากๆที่ทำงานอย่างหนักเพื่อชาวจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็เพื่อที่จะหยุดยั้งเชื้อโควิด -19 นี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะหยุดเชื้อนี้นะคะขอให้คุณอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติช่วงหน้าจะมีอะไรให้ติดตามได้ที่เพจจามก่อนใครกด See First ไว้เลยค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ